ยายคะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะวันนี้กับข้าวยายนะคะน้ำพริกนะคะผักต้มอย่างนี้ค่ะผัดกะหล่ำดอกค่ะ ยายก็กินวันนี้ยายบอกขอใช้มือนะจ๊ะไม่ใช้ช้อนนะจ๊ะทุกคนนี่ ไข่ต้ม มีน้ำพริก ดูคุณยายเขากินสิคะ ขอบใจเห็นไหมเล่า นั่นเชียววันนี้ของงดมะม่วงหนึ่งวันเพราะว่ามีผักต้มอ้ำ เออ กินข้าวหมดกระมงกระมังไปแล้วเห็นไหมเล่า อืม อ้ำ นั่นเชียว ยังสงสัยอยู่ไหมจะเพิ่มข้าวไม่เพิ่ม สักช้อนไหม
เอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อยนะเอออย่ามากยังนั่งนิ่งสงสัยอยู่เราไม่ถามก็ไม่ตอบเนี่ยอ้าวมาแล้วยายเพิ่มข้าวนะจ๊ะทุกคน
อย่ามาก
ทุกคนขาเพิ่มข้าวกำลังที่สองเพิ่มอีกหน่อยนึง <laughs> อึ้งยังไม่วาง <laughs> ไม่ยอมวางจาน ยายกินหน้าอร่อย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ <laughs> นมัสการพระคุณเจ้าจ้า ยาย ยายก็บอกเออเขาบอกว่ายายกินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวยมะเขือต้มเละๆค่ะ นี่นะคะดูวิธีการกิน กินข้าว <laughs> ต้องเอา เอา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  อ้ำโอเคนะคะนะคะ นี่นี่ ว่าเฮ้ยอร่อยไม่อร่อยก็ดูเฮ้ยยายอร่อยไหม
อืม
เออคืออะไร
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาด่าฉันอีกเนี่ยบอกว่าเวลายายกินข้าวอ่ะอย่าชวนคุยเดี๋ยวข้าวติดคอเขาว่างั้นน่ะโดนบ่อยฉันน่ะฉันก็อดคุยไม่ได้ พี่ก็คั่วพริก อ่าพริกสดเนาะสองเม็ดหอมกระเทียมแล้วเอามะเขือเทศอ่ะคั่วลงไปด้วยไงแล้วก็เอามาโขกโขก มันอร่อยจริงๆนะทุกคนนี่เห็นไหมเล่า ไม้กินกระมังที่สองแล้วค่ะ <laughs> กระมังที่สองแล้วอันเนี้ย อืม อ้ำคำใหญ่ๆ